สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ลุงโออยู่ทริปของน้าป้อมนะครับในหน้าเพจเขาเรียกว่ากระพงเถื่อน วันนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงนะครับบ่อเลี้ยงแล้วก็คิดค่าคันคันละ 1,000 บาทนะครับต่อ1คันแล้วก็มีริบแบนติดให้ด้วยนะฮะว่าเป็นสัญลักษณ์ว่า เรามาตกแล้วไม่ได้ลักตกนะครับ วันนี้บ่อที่ลุงโอจะตกตรงเนี้ยมันจะเป็นบ่อ ปลาหมอนะฮะปลาหมอปลาเก๋าเนี่ยไซส์2 โลนะฮะ2 โลแล้วก็มีกระพงด้วยนะฮะ ก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่าตกแบบบุฟเฟ่นะครับ เมื่อคืนนี้โห ฝนตกหนักมากนะครับดินเละไปหมดเลยนะดู แล้วตอนนี้แดดเริ่มออกมาแล้ว ก็ลองดูว่าปลามันจะเป็นยังไงบ้างนะเห็นเขาบอกว่าปลาเยอะมากแต่ว่าเราก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะเดี๋ยวลองติดตามชมดูนะครับ
อ้าวพี่โอโดนแล้วครับ เป็นไงครับ
โอ้ยกินเลยครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ
ยกเลยครับ
พี่โอไปกัน
โอเค
นี่ไหนวะ
เพื่อนโดนอีกแล้วครับ
ทีมอยู่ฝั่งผมนะครับ
เพื่อนโดนอีกแล้วอ้าวยกเลย
ฝั่งอยู่ตรงไหนอะ ฝั่งอยู่ไหน
ฝั่งนี้ครับ
โจบ้างนะครับคราวนี้
อุ้ยหลุด
โอ้ย เพื่อนโดนอีกแล้ว
พี่กินแล้วพี่กินแล้ว
โอ้ยพี่โอคอมผมครับพี่โอ
พี่โออยู่ล่าง
ผมคอม
พี่โออยู่ล่าง
ข้ามไปข้ามไป
สาย
ใส่ดูแล้ว
อ้าวยก เบิ้ลเดินผ่านไปเลยเดินผ่านไปเลย โจโดนแล้วนะครับนี่ โอ้หลายตัวแล้วนะครับเนี่ยนะโจ
อยู่กันนะออสอ่ะ ใครว่า
พี่ออสก็โดนนะครับเนี่ยตอนนี้โอ้โห
พี่โอมาทาง
มีความชุลมุนครับ ระวังครับพี่
หลุดอุ้ยโทษ
อุ้ยอุ้ย ได้ ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ไม่รู้ครับยังไม่ได้นับครับเดี๋ยวก่อน
โดนอีกแล้วนะครับ
กินครับ กินเลยครับตัวนี้เดี๋ยวกินเหยื่อเลย โอ้โหคัดไซส์ว่ะ คัดไซส์เด็ก
นะโจใช้สวยนะครับนี่นะโจ โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
ครับ
ไซส์สวยเลยครับน้าโจ
กินทุกไม้เลยวะ โอ้คัดไซส์เล็ก
มันทุกอย่างเลย
นี่ครับ นี่เราใช้ลอกทีเล็กกับดิมิเตอร์นะ ปลายางดูครับ
ใช่ไหมครับ
โดนแล้วนะครับ ทั้งคู่เลย เร็วมากครับ
อุ้ย ไหนวะเนี่ย
โอ้โหดูดิเละหมด พี่ตีหัวติ๊กปั๊ม
เฮ้ย
ระวัง
มีไซส์มีไซส์
พักก่อนพักก่อนใจเย็นใจเย็น
ตัวเนี่ยเป็นปลายางอะไรนะ
โอ้ยจะเป็นลมแล้ว
แรกเริ่มได้ตอนนี้รู้ว่ามันเยอะแล้วไม่ต้องเร่งแล้ว ตามจะชนะนะ รู้ยังทำไมให้เตรียมกระสอบ เขาทำไมให้เตรียมกระสอบว่าก็สงสัยกันอยู่นะ
เบิ้ลตัวที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ไม่รู้แล้วนะครับเบิ้ลน้องเบิ้ลบอกไม่รู้แล้วครับ ปลาอยู่ในกองนี่
โอ้โห คัดไซส์ใหญ่จริงไหม
ครับได้ฮะ
โชว์ในมือนะครับ
ยังไหวครับช็อกยังไหว
ปั๊มเลยพี่ปั๊มอย่างเดียว
พี่บินอ่ะพี่บิน
เรื่อยๆเลี้ยง
ไอ้ช้ำ
มีไซส์มีไซส์
อุ้ยอุ้ยโดดวัดที่กระเด็น
อันนี้นะครับ
มีปลาเล็กต้องตกปลาเล็กนะ
อืม
ฝืนลากล่อหมอไม่ไหว นะ พี่ด่าผมทำไมเนี่ยอ๋อหายใจเหรอ นึกว่าด่า
เขาจะด่ามาตอนนี้แหละ
โอเคสวยงามครับ โอ้โหมาอีกแล้วนะครับ
มาอีกแล้วนะฮะรีโวของเรา ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
ว่า
8+1 เลยนะฮะ
โคจิ
ครับวันนี้เราขอไสยศาสตร์นิดนึงในการตกปลานะครับ จะมีการปลุกเสก จากดอกตำลึงนะครับ โอ้ด้วยเด้อเจ้าปอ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  เราจะใช้ นี่นะฮะ น้องบุญตีเบาๆนะครับอันนี้กินดีกว่าปลายางหลายเท่าครับ นี่ฮะ ดอกไม้ปลุกเสกครับ พ่วง ไปนะ
ไป มา
ดูฮะดูเลยฮะ
ระวังนะครับหลังระวังนะครับ
ตั้งเยอะไม่ได้เปลี่ยนคันเลยเนี่ย บัตรเลสยกอย่างเดียวเลย
กินเล่นไหมครับปลุกเสกเห็นไหมดอกไม้ปลุกเสก
เสร็จเข้าท้องปลาไปแล้ว
แหม ใช้ดีด้วย ระวังคันหักคันหัก
ลิมิเตอร์นะครับ
ปลุกเสกใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ใช้มาผมยกอย่างเดียวนะ ไม่ได้ใช้คีย์ไม่ได้ใช้อะไรเลยไม่ได้ใช้กระทงไม่ได้ใช้อะไรเลย
โอ้ยดูนู่น เขาจะแบกกันยังไงกลับวะเนี่ย
ปลารวมนะครับจะดึงยังไงอะครับเนี่ย
แล้วเดี๋ยวค่อยไปไล่ปลาหมอให้ เอาปลาหมอคนละตัวหรือเอาคนละสองตัว
ปลาหมอเดี๋ยวเอาบ้านนม
เอาบ้านพี่หนุ่มนะ โอเคปลาหมอไทย
เอาไปบูฮักบูฮัก ปรับก็ให้ ต้มไข่ไม่รู้
สายติ๊กแหละสายติ๊กไม่เป็นไร มันกินก็เล่นมาพี่ มันกินก็เล่นไป
ไม่ติดตกใจ
ต้องกินข้างหน้านี้ ฝ่ามือเล็กๆโอ้ยลูกปลา
อืมสวยงามมากครับ
ก็ดึงออกมาตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมึงก็ไปพับกันนะ
ครับเดี๋ยวผมแยกไว้
พี่ขอโทษพี่ไม่น่าเสือก
พี่อย่ายุ่งดิ
พี่ขอโทษ
พี่นั่งเฉย
มันจะได้เฉลี่ยได้
กูเฉยตั้งแต่ขึ้นรถแล้วเอ็มกูอะ
หลับอย่างเดียวอ่ะวนด้วยต่างหาก
คนด้วยไง
จริง ขู่อะขู่
เอาอันแรกเลยครับ เบอร์หนึ่งเลยครับ
โอ้ยกองตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่กองนั้น
เบอร์อ่ะเป็นนี่ก่อนก็ได้ผมไม่เลือก
ครับนี่ฮะเราปลากองที่ตกมาได้แล้วก็มาแบ่งกัน
แวบเบอร์3
เบอร์3นี่ครับ
โอ้โหเยอะแยะเลยคันนี้ยุ่งเลย
ให้เขาจับดีกว่าผมไม่เลือกผมเอาคนสุดท้ายไป
เอาเลยพี่
เขาเลือกเลย
อันแน่สุดท้ายจะพลาดนะเพราะคนแรกๆอาจจะใหญ่กว่า
ไม่ใช่ผมอยาก
7ครับ7
ผมอยากได้กองน้อย
เหรอ
ดูเลยครับ
เดี๋ยวบางก็ไปแจกนู่นแหละแจกยุทธยาไอ้บูน
ก็ต้องไปแจก
แจกกันนี้
ไปแจก
ต่อไปใคร
โจ
ผมไม่เลือกผมไม่เลือก
เบอร์หนึ่งก็ไปแจกที่โรงงานแล้วกันให้ป้าให้อะไรไป
เบอร์5
เบอร์5บ้าเหอ
ประหยัดไฟครับประหยัดไฟพี่ออสครับพี่ออสได้หลายกองนะ
โลภด้วยนะจะเอาสอง
เบอร์4
เบอร์
แล้วไปพี่เจ๊เขาหน่อยก็ได้รู้จักบ้านพี่เจ๊
4นะครับ
ซอย10ครับ
รู้ไหมเนี่ยซอยอะไรไม่รู้
นี่เบอร์8
รู้เลยเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้จริงๆเนี่ย
เฮ้ยทำไมฟองแม่งมีแต่ปลาตัวเล็กวะ
เบอร์6นะครับ
เหลือท้ายไหนเหลือกองท้ายไหน
สุดท้ายไม่ต้องจับครับ
เบอร์ไหนอ่ะ
เบอร์2
ใช่ครับ2
2เบอร์ไหนเฮียแม่งก็ยังเยอะอีกอ่ะ เยอะครับอันนี้เกี่ยงแมวปลากันนะครับไม่ใช่เกี่ยงว่าใครอยากได้กองใหญ่นะครับ
ครับก็สนุกสนานครับอันนี้ก็จบทริปวันเดียวครับ one day trip เพียงเวลาตกแค่2 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะถ้าตกบ้างอันนี้ ฮะ ปลา10 ตันเหรอครับแล้วเราได้มากี่ตันครับ เราได้มาสักรวมๆน่าจะสัก200 โลได้ไหม
200 โลได้
นะโอเคสนุกสนานครับบ๊ายบาย